ที เอ็ม ซี Hair Growing Spray จากศูนย์การแพทย์ธนบุรีค่ะ สเปรย์ปลูกผมที่มีไมน็อกซิดิล สามเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยกระตุ้นผมให้ขึ้นและเร่งผมให้ยาว กระตุ้นเซลล์ผม บำรุงหนังศีรษะและรากผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยเร่งผมให้ยาวเร็วขึ้นด้วยค่ะ วิธีใช้ง่ายๆเลยค่ะ หลังสระผมเสร็จแล้วเช็ดผมให้หมาดๆ ฉีดสเปรย์นะคะ โดยให้สเปรย์ห่างจากหนังศีรษะประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ระวังอย่าให้เข้าตานะคะ จากนั้นนวดหนังศีรษะเบาๆจนแห้ง สามารถฉีดซ้ำได้วันละ สองถึงสาม ครั้งเลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีผมดกผมหนา ดูสุขภาพดีแล้วล่ะค่ะ ดึกๆใครจะง่วงก็ง่วงไป เพราะตอนบ่ายเราง่วงไปหมดแล้วเหลือแต่หิว ชิมไปคำแรกอร่อยจนตกใจ เวเวเฟอร์โปรตีนบาร์สทำถึงเกิน หอมโยเกิร์ต หอมสตรอเบอรี่ชัดเจนสุดๆ เคี้ยวเพลิน ละมุนลิ้นดีต่อใจมากๆ ในหนึ่งแท่งได้ทั้งเวย์โปรตีน โปรตีนนม และก็โปรตีนถั่วเหลือง น้ำตาลต่ำ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีโอเมก้าสาม แล้วก็วิตามินอีด้วยนะ ถ้าแช่เย็นจะอร่อยขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ
ว้าว
หนึ่งกล่องสิบซอง กดตอนนี้จ่ายเพียงครึ่งราคา ลอกทั้งเท้าเลยค่ะทุกคน ลอกออกเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย สาเหตุมาจากแลนบิน่า Foot Peel Mask ปกติเราดูแลเท้า ทาครีม ขัดเท้าอยู่บ่อยๆ แต่เพิ่งได้รู้จักมาร์คเท้าก็กดมันเลยสิคะ ตัวมาร์คจะเหมือนถุงเท้าใหญ่ๆ ตัดตามเส้นประ สวมเท้าเข้าไป พันติดให้แน่นด้วยเทปกาวที่เขามีมาให้ ตัวมาร์คจะมีกรดจากผลไม้และสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลเท้าเรา มาร์คทิ้งไว้ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีแล้วก็ล้างออก สามถึงเจ็ด วันหลังจากนั้นเท้าก็จะเริ่มลอกค่ะ ของเราเริ่มลอกวันที่ห้า เขาจะช่วยขจัดหนังที่แห้งกร้าน เซลล์ผิวที่ตุยแล้วออก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของเท้าเหม็นเลยนะคะ ปัญหาเท้าแตกก็จะหมดไป ผลลัพธ์ที่ได้คือเท้าเนียนนุ่มชุ่มชื่น ชอบมากๆเลยค่ะ ใครที่มีกลิ่นเท้า เท้าเหม็นเท้าแตกต้องลองเลยค่ะ แลนบิน่า Foot Peel Mask ลอง cushion ตลับแรกในชีวิตให้ดูกันค่ะ รอดไหมเนี่ย ออร่า cushion จาก Papa Phil cushion สิบสอง เฉดสีแรกในไทย เราเลือกมามั่วๆค่ะ เบอร์ สอง เอ็น ลองปาดหน้าผากให้ดูก่อน ห่างกันหลายเบอร์อยู่นะคะ แต่ลองเกลี่ยดูก่อนค่ะ เกลี่ยง่าย ไม่แย่นะทุกคน เราเพิ่งกดสิวมารอยแดงเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวลองใช้ครึ่งหน้า ให้ดูกันว่าช่วยปกปิดได้ดีไหม เขาเป็น cushion ที่ช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Biomimetic Serum Membrane ปกปิดฟื้นฟู ต้านริ้วรอยในหนึ่งเดียวเลยค่ะ มี สิบสอง เฉดสี ออกแบบมาเพื่อสีผิวของคนเอเชียโดยเฉพาะ แล้วยังเป็น cushion ฟิล์มเลียนแบบธรรมชาติตัวแรกในไทยด้วยค่ะ จึ้งสุดๆ เหมาะกับทุกสภาพผิว คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ ผลลัพธ์ที่ได้คือเลิศมากๆ ไม่วอก หน้าสว่างขึ้น ปกปิดดีเยี่ยมเลยค่ะ ออร่า cushion ไปลองกันค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ